สวัสดีครับผมอยู่ผมไอรอนบอยนะผมจะเป็น Minecraft Lucky Block นะครับผม
ไอรอนบอยเลยเหรอ
ไอรอนบอยไง
ไหนไอรอนบอยเราถอดหน้ากากสิ
นี่มันต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ใช่ไหมถอดหน้ากากทุกคน ไง
ทำไมพอถอดหน้ากากแล้วมัน <laughs> ไม่โอเคเลยอะ ไหนดูของเราบ้างดิ
ก็หัวกูมันสอง layer ไง
ไหน สอง layer ตรงไหน
ของกูมัน
layer เดียว
ปกติมันสอง layer มึง
layer เดียว layer เดียว <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block Emerald กันนะซึ่งมีสมาชิกผมขอมาซึ่งขอนะแหละแต่ว่าได้เพิ่งมาทำนะครับก็วันนี้นะครับแล้วก็
สมาชิกอะไรเดี๋ยวสมาชิกอะไรอธิบายก่อนครับ
สมาชิกคนที่สมัคร35 บาทไงเขาขอมา
นั่นแหละ
ให้เปิด Emerald เราก็เลยจะมาเปิดตามคำขอเขานะแต่ซึ่งก็ขอนะแหละนะครับผมก็มาทำตามคำขอเขานะครับก็นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเราก็มาสู้กับไอรอนแมนนะครับบอกตอนไหนวะนี่นะไอรอนแมนของเรานะครับก็จะบินได้นะแล้วก็จะวิ่งเอ้ยแล้วก็จะบินมาไล่เรานะซึ่งไอ้สีฟ้าที่เขาถือเนี่ยมันคือลำแสงสีฟ้าตอนที่เขายิงออกมาไง
จินตนาการมึงล้ำเหลือมา
แน่นอนเห็นไหมเนี่ยสีฟ้าเนี่ยคือแบบกำลังปล่อยอยู่ไงเนี่ยเห็นไหมมือก็กำลังเล็งอยู่เห็นปะเนี่ยในหนังคือแบบโชว์มือตรงๆแล้วยิงอย่างนี้เลยโอเคใส่คืนแล้วหน้ากาก <laughs> ถอดแล้วหน้าเจี๊ยมาก
แต่แล้วใส่แล้วก็
โอเคมาเรามาเปิดก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งเราแล่นเปิดเอาไป วางไกลๆหน่อยก็ได้มั้ง
วับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม หุย <laughs> ได้ของดีป่ะได้ของดีป่ะตื่นอ้า อ้ายมืดมองไม่เห็นอะไรเลย
การตายแบบเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมเกิดไกลมากดีแล้ว
โอ้ย เอาบอยเกิดไกลอ่ะวันนี้บอยไม่ spawn point อ่ะ ปึ๊บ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 อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยกูอะไรวะทำไมชอบคนคืนเวลาเปิดอะครับนิสัยไม่ดีเลย
อุ้ย ซอมบี้ยักษ์ไหนลองกดดิเดี๋ยวกดให้
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวเออว่ะไม่ใช่มันไหม้ไปแล้วเหรอ
ทำมันไม่กูว่าโทษมึง
ล้อเล่น lucky block มันไหม้ไม่ได้ไหมล่ะอ้าว อ้าวค้าง
โอ้ เสียบค้าง
อุ้ย candy ดาบ candy damage 7เอ้ย9เลยอะ
เสียบค้างอย่างเงี้ยเอาไม่ใช่ไม่ได้ค้างไม่ได้ค้างแค่กูไม่ได้ของ อุ้ย
ปึ๊บอุ้ยอะไรอะ ABC โอ้โหเฮ้ยบอยตัวนี้แรกคุ้มมากบอยดูคุ้มมากอะ โคตรคุ้มอะ
สุดยอด
คุ้มชิบหายคุ้มจนอยากตีเลยโอ้โหกูได้คอยมาด้วย โอ้ย
<laughs> ว้า
โอ้โห creeper บอยบินบินโอ้ยทำไมเราไม่บินวะ
กูก็บินไม่ได้เอ้ยมันมืดมาก
หมาบอกทำไมโง่จังเลยไม่บินหมาบอกขนาดหมายังบอกเลยว่าทำไมไม่บินเป็นไอรอนแมนมาซาเอ้า
มืด มืด เอ้าหมาเสียงหมาที่ไหนกูเลี้ยงแมว
อะไรวะเนี่ย เอาเหรอว้าย อุ้ย
<laughs>
emerald มันมี monster ปะเนี่ยก็มีแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอันนี้อะไรอะ lucky แร่
ไม่มีอะไร
lucky แร่ lucky เดี๋ยวขุดไม่ได้ <laughs> ไม่มีที่ขุด
อุ้ย
ใครมาแจกที่ขุดมาอย่าให้ดูนะเฮ้ย
มึง
บ้าไอบอลเป็นคนจัด lucky block นะครับอันนี้จริงจัง
ไม่ทุกคนอย่าไปเชื่อมันเวลาจัดเปิดเวลาเปิดมันคือมันคนเดียวไม่ใช่ผมเลยมันชอบใส่ร้ายผม
เดี๋ยวเห็นไหมหมายังบอกเลยว่าบอยมันโกหกจริงๆบอยเป็นคนจ่ายจริงรอบนี้ไอ้อะไรฮะ นี่เหรอดักพีพีอ่ะตีก็ไม่โดนอ่ะโอ้โหนี่เหรอดักพีพีได้แค่นี้เหรอบอย
อะไร
อย่าลืมมาเชียร์นะวันที่10อ่ะวันที่10กูไปแข่งกับชับมิตรกีฬาสีไมค์คราฟนะอย่าลืม
ฮะใช่มึงเหรอ
อันนี้จริงจังเป็นตัวสำรองเฉยๆอันนี้คือเขายังไม่แข่งจริงวันที่10ทุกคนก็อย่าลืมมาเชียร์ผมโอ๊ย
ยอด อะ
ว้าย โอ้คลิปก็ลงวันที่10นี่หว่า ผมแข่งตอนเที่ยง อุ้ย อะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ของสู้เลยอ่ะ
เออไม่ได้ของดีๆเลยอะครับมันมีของปะเนี่ย
ว้าย อุ้ยบอยหลุมมาริโอเหรอใช่ป่ะ
ก็มันอาจจะมีของอยู่ข้างล่างก็ได้นะเฮ้ยมีกล่องด้วย
มันมีอ๋อมีกล่องโอเคเราบวกกล่องดีกว่าอุ้ยได้100บวกเลยอะ
สีแดงด้วย ไม่เท่เลย
ใส่100บวกอุ้ยได้รองเท้ามาโอเคอยู่แต่ว่าจะสู้ไอรอนแมนได้ไหมเนี่ย อันนี้ดาบอะไรอะอุ้ยดาบเป็น15
กูตีอ่ะ
เห็น Enderman เดินผ่านเอ้ย warp ผ่านมีคนบอกสู้กับ Enderman เดี๋ยวทุกคนรอนะ Enderman อ่ะ
ไอ้เรื่องแมวผมไม่อยากเลี้ยงแมวอ่ะอ๋อไม่ใช่
มึงมีแมวเราอยู่แล้วนี่ก็มึงบอกมึงเลี้ยงแมวอยู่
ไม่กูบอกเลี้ยงหมา
เอ๊ะ อะไรอ่ะฮะ ทำไมเป็น creeper อ่ะ อ๋อมันคือ dropper ที่มันมีไข่อยู่ข้างในแน่ๆเลย
ที่เหลือกี่กล่อง
เหลือ61ไหนบอยได้อะไรใหญ่ๆวะนะตรงนั้นอ่ะ อ๋อ
เครื่องดนตรียังไงล่ะ
ไหนเครื่องดนตรีไหนลองไปเล่นซิ นี่มันของกูไม่ใช่เหรอ
ของกูเวน
อุ้ย
ตรงเต็งตรงเต็งตรงเต็งไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยพวกกูไม่ได้ยินเสียงเกม
อะไรอ่ะ โอ้โห ทองกำลังมาแล้ว อ้าว อุ้ยธนูแต่ไม่รู้ธนู
เฮ้ยกูเหม็นเฮ้ยกูได้นี้กู damage ล้านหนึ่ง
ได้อะไร ใช่เหรอ บ้าใครเชื่อนี่ก็
เย้
damage กากๆอะฮะ โอ้โห lucky block emerald นี่ของเกลือมากเลยอุ้ยแต่ขุดเร็ววะเนี่ย มันมีไม่กี่ชั้นหรอกมั้งเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยซอมบี้ยักษ์
เซลค้าง
อ้าว อ้าว
กูได้บอกแล้วพอกูโยนโอ้
โอ้ย โอ้โหไอ้นี่มันคุ้นๆไหมเนี่ย อุ้ย
โอ้
สรุปมันเป็นบ่อใช่ไหมเนี่ยบอยต้องบินออกก่อนนะบอย
ช่วยด้วยกูติด
บินออกก่อน
อะไรบินทำไมกูมี Ender Pearl
อ้าว
ไปได้หมดแต่
อ้า โอ้โหเมื่อกี้เป็นสายแล้วมันจมดินไปเลยอ่ะก็ยังกากเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย Snowball Cannon
ปืนใหญ่เหรอโอ้ย
Cannon
skeleton ทำไมยิงไม่ได้อ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ยิงไม่ได้
มันเป็นสัตว์นี่ เนี่ยมันตีได้อ่ะอ๋อมันคือ
ไม่ฟรีแล้ว
creeper ถ้ายิงกับ creeper น่าจะเป็นระเบิด อุ้ย อุ้ยนี่ไง creeper ไฟฟ้าเนี่ยมันคือ creeper แต่ทำไมมันตีไม่ได้วะ งั้นตายไป อุ้ย Lucky Block Emerald ก็ของก็สนุกอยู่นะจะว่าไป
Help me Help
ใช่เหรอ help me ว่าช่วยฉันเหรอบอยพูดถูกป่ะพูดผิดโดนด่านะไม่รู้ด้วยนะ
Help me
อุ้ยแอปเปิลโอ้โห silk touch เอามาทำไมเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ
มา อะไรวะ
ขึ้นไปได้หรอวะ ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่กูต้องไปก่อนหลบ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 ไป
ข้างบนมันก็ไม่มีอะไรจะขึ้นไปทำไมอ่ะ
ไม่มันต้องมีของเลยวะเฮ้ยนี่ไงโอ้โหดาบ
ใช่เหรอพูดจริงปะเนี่ย อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
อะไร
มันมีดาบจริงเหรอ
ไม่มี
ใช่เหรอ
เออ
เออเชื่อก็ได้ ไม่ใช่อ้าว
อะไรอ่ะ
เอาคนมาลงบ่อทรมานด้วย
โอ้โหเกิดมาก็เตะ
โอ้ยศพเอ้ยไม่ใช่ศพ skeleton โอ้ยยิงโคตรแรงเลย อุ้ย
น้ำ
ช่วยด้วยโอ้ยมันยิงแรงมาก
น้ำ
แค่ skeleton กูยังสู้ไม่ได้เลย
แล้วใครมันเปิดลักกี้บล็อกลาวาแล้วมันติดอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็กูไง
มึงจะปาลาวาทำไม
ธนูโคตรแรงอ่ะนี่ได้ธนูของ skeleton ก็บอกอยู่ว่าจุด spawn point มันโดนลาวา อุ้ย
เออ
ดาบ lucky block เออแค่นี้แหละ ทำไมชอบทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยาก
บอกตัวเองใต้สัตว์
ๆไม่นะ
โอ้ยไก่กับหัว
โอ้ยโอ้ยทีแต่ละอย่าง บอยเหลือกี่กล่องแล้วอะ
42
อุ้ยเท่ากันเลยแสดงว่าเราใจตรงกันเฮ้ย
ไอ้ บ้าบอ
อุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อข้างข่าว
ไอ้สัตว์ กูได้เสื้อบวก100อ๋อ
อุ้ยดาบ emerald อ๋อมีอะไรนี่หว่าอุ้ยจะดาบเป็น14บอยมียางดาบ emerald เนี่ย
ขอหน่อยดิ
ไม่ให้
ขอหน่อยขอหน่อยขอ
ไม่ให้เว้ย
หน่อย ครั้งก่อนครั้งกูเคยให้มึงแล้วครั้งก่อนอ่ะ
มึงชนะกูมาหลายคลิปแล้วกูจะไม่ยอมแพ้มึงอีกต่อไป
จ้ะจ้ะจ้ะคนเก่ง
ทุกคลิปนี่กูโดนด่าทุกคลิปเลยรู้ไหม candy apple
มันจะหยอมึงคิดแล้วมึงคิดว่ามึงชนะกูวะ
แน่นอนอุ้ย
มึงรู้ได้ไง
อะไรอะแอปเปิลธรรมดาโธ่ โอ้โหทุกคน อันนี้อะไรก่อนเหลือง
ทุกคนแป๊บนึงนะ
รองเท้านี่ดีกว่านะรองเท้า emerald อะไรทุกคนอะไร
ผมว่า
อุ้ย
ไม่บอกไม่บอกไม่มีอะไรไม่
มันทำอะไรอยู่ข้างล่างวะ
อะไร
ทำทำไมอ่ะ ทำทำไมอ่ะอุ้ยธนู emerald อ้าวธนูหมดอ้าวลืมไปว่ามันไม่ infinity เดี๋ยวเสกก็ได้อ้าย
เสียเวลาครับ เฮ้ยเสกลูกธนูเหรอครับโดนด่าโกงนะโดนด่าโกงนะโดนด่าโกงนะ
เสกได้ใช่ไหม <laughs> เสกก็รู้ว่าก็โกงเหรอ craft ของอะไรอ่ะอุ้ยพิซซ่า
ใช่
เฮ้ยมัน craft อะไรอ่ะไหนกดดิ เอ้า ทำไมข้างในไม่มีของวะแปลกจัง
ไม่มีอะไร
อุ้ยดาบโหดจังเลย damage เท่าไหร่
โอ้นี่
อุ้ย
อันนี้ลัคกี้บ็อก
นี่แหละ evil potion อุ้ย ระเบิด ไม่เกี่ยวนะ อ๋อ อุ้ยแต่หัวเขาสวยอยู่วะเนี่ยนี่ lucky block เปิดดิ lucky block เล็กๆสำหรับคนเล็กๆอย่างบอย
กูใหญ่นะ <laughs> มาถึงหัวใจ
โอ้ อ๋อหัวใจที่มีให้เรา
ไม่นี่เนี่ย
ใหญ่เท่าฟ้า เพลงเดิมปะเนี่ย
แต่เอ้ยนี่มันไอรอนบอยนี่หว่า
อ๋อเพลงใหม่ โอ้โห
เบบี้ไอรอนบอย
Baby Iron Boy เหรอฮะ Iron Boy เหรอ อ้า อะไรฮะเอ้ยอ้า ตีไม่เข้าอ่ะโอ้ยจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ย
เออ ทำไมตีไม่เข้าวะมึงกินโอเปชั่นเหรอ
กากวะไม่ได้กินเลยเลย อุ้ยอันนี้ไม่มีอะไร คลิปนี้ก็แบบเริ่มมีแววนะเริ่มมีแววนะอ้ายให้กูโยนก่อนสิ ให้กูโยนก่อน มันเวียนหัวนะมึงรู้ไหมที่มึงเดินบนกูเนี่ย
<laughs> นี่แหละใช้สเต็ปนี้ฆ่ามึงเลย
แล้วบ่ออยู่ไหนเนี่ยบ่ออยู่นี่ โยนลงบ่อก่อน โอ้โหได้ทีนที จบแล้ว เหลือ15กล่องแล้วนะ
ทำไมผมไม่ได้ดาบแต่ว่าผมยอมรับว่า Lucky Block นี้ไม่เหมาะผมวะผมไม่เปิดละ
แหมบอกไม่ได้ด่าเมื่อกี้ถือไล่ฟันกูอยู่
บ้านนั่นดาบปลอมผมว่าผม Lucky Block นี้ผมอาจจะไม่เปิดแล้วก็ได้ครับทุกคน
อุ้ย อะไรอ่ะเอ้า
หายละ
ทำไมอยู่เราก็ได้ว่างงเลย โอ้
บูม
ย โอ้โหระเบิดเยอะจริง lucky block นี้สุดยอดไปเลย อันนี้ไข่หมาเหรอเอ้าก็ไม่มีอะไรเอาไข่หมาทำไมกลายเป็นไข่แก๊สเดี๋ยว
ไข่มึงไงไข่มา
เดี๋ยว อุ้ยอันนี้มีเสียงโชคทีนทีแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้ว
เหลือกี่กล่อง
เหลือ10 กล่อง
มึงเหลือกี่กล่อง โอเค
emerald ก่อนบวกเอ้ยบวกก่อนละกัน เรียบร้อย มา อ้าวโอ้โห ได้ประตูไปนรกไปขี่ม้าไล่ควิด
เฮ้ยมึงจะกลับบ้านเก่าไม่ได้นะมึงจะกลับบ้านเก่าไม่ได้นะ
บ้านเก่ามึงอยู่นรก บ้านเก่ามึงอยู่นรก
บ้านเก่ามึงก็บ้านเดียวกูอะ
เอาเหรอลืม <laughs> ธนู
จบแล้ว
emerald อีกแล้วเรามีแล้วนะครับ
อุ้ย อุ้ย
มาทำอะไรข้างล่างวะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ทำข้างล่างอะไรกูเนี่ยอยู่กูเปิดได้อะไรก็ไม่รู้
เสียงนกร้องโคตรธรรมชาติโอ้โหอิจฉาที่ขุดเดียวของบอยมากเลย
อิจฉาทำเพี้ยอะไรทำได้แค่ขุด
<laughs> มันได้ขุดเร็วอะโอ้โหได้ไฟมีดาวาด้วย2กล่องสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
เรียบร้อยหมดแล้ววินี่อะไรอะ โอ้กินได้ อ้าว กินแล้วไม่เห็นบวกอะไรเลย แค่กินได้เฉย จบแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ไปรอให้เปิดเสร็จตอนนี้บอลเลยกี่กล่อง
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสไอรอนแมนกันดีกว่านะครับ
โอเคตอนนี้เรากำลังกันมาสิ่งแล้วผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe เป็นกำลังใจที่บอยแล้วผมชอบได้ไปกดไลค์แล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยไปเลย let's go
สมัครสมาชิกมึงมีได้เหรอ
มันสมัครสมาชิกมึงไง
อ๋อโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราก็ถอยไปไกล หลบไปไกล
ไปมึงก็ไปเลย
มาปลายาดีของเราก่อน โอ้โหจัดเต็ม จัดเต็มไอ้ม้าออกไป เฮ้ย
มา
ม้าก็ต้องไม่ได้ มาพร้อมแล้วใช่ไหม
มันหัว พอแล้ว
พิซซ่าก็มีนะ วางพิซซ่าก่อน กินไม่ได้ไม่หิว โอเค candy เราก็กินไม่ได้นะครับพร้อมยัง
พอละ
อย่าพึ่ง
ย่า กูลงแล้ว
พร้อมแล้วก็พร้อมก็ลงไปก็ได้มาไอรอนแมวโอ้โหไอรอนแมวไม่บินว่ะโอ้ยมึงมาตีกูตกลาวาใช่ไหม อุ้ยไอรอนแมวบิวได้โอ้โหมันปล่อยลำแสงเป็นระเบิดโอ้โห บอย
ลำแสงเป็นระเบิดแล้วมันเป็นเส้นเลย
โอ้โห เป็นเซฟไม่ได้เพราะไม่มี มอดไอรอนแมวโอ้ย ตีไม่โดนเลย
เอ้ย
มึงเลิกขี่ม้าสักทีเถอะ
อยู่ไหนวะ แล้วคิมกูจะตีมันยังไง
มันลอยสูงมาก
อยู่ไปแล้ว
มันลอยสูงมาก โอ้โห แมปพังแล้วเนี่ยฮัลโหลไอรอนแมวลงมาหน่อย
มันจะตายมาจะตายมาจะตายกูจะตาย
เลือดมันเหลือครึ่งแล้ว เลือดกูไม่ลดเลยว่ะบอยโทษทีโอ้ โอ้ยกูจะตายเหมือนกันว่ะซวยละ รู้สึกว่า บอยจะตีโดนอยู่คนเดียวนะครับเหมือนว่าไอรอนแมวนี่มันเล็งที่ผมอะ <laughs> โอ้ย กูเหนื่อยแล้วว่ะ
ไม่แล้วอะ
<laughs> ใครมันทำลาวาตรงนี้วะเนี่ย
มึงอะไร
<laughs> กูถามจริง
ตายยังว่า
มึงขี่ม้าตีมันสนุกไหมเนี่ย
มันกระโดดสูงกว่ามึงกระโดดอะ
โอเค <laughs> หมาตาย
เลื่อนไปใกล้หมดยัง
โอ้ยมันเลงกูเนี่ยเลือดมันเหลืออีกนิดนึงโอ้ยทางขี่ม้าตกทางมันยิงเนี่ยโอ้ย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
มาถึงมัน
ใช่ใช่รู้ไหมว่าตอนนี้กูแหลกมาก <laughs> บอยตายเพราะไอ้รถแมวอ่ะไม่ไหวแล้วเกมหมดบินตีแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ ตายสักทีมา
ก็มาดิ
เอาอีวีโมชอบไปกิน มันโดนมาเต็มๆ <laughs> เย้ <laughs> ทำไมบอยกาดจังเลยโอ้ยมาอีกรอบอ้าวโอ้โดนลาวาแค่นี้ตายอ่ะบอยบอยทำไมกาดกันเลยอ่ะ
กูไม่เหลือแล้ว
โอ้กากอ่ะ
ไม่เหลือแล้วเอ๋ ทุกคนลองทำตารางชนะกับแพ้ดิผมอยากรู้ว่าทีกับผมใครชนะมากกว่ากันวะ
ก็มึงไง
มึงอย่ามาทำมาเป็นไอ้นี่โจมึงไม่ได้เก่งอะไรนักโจลักกี้บอลนี่ไม่เหมาะกับกู
เหรอก็สมาชิกขอมา
โอเคผมสำหรับเกมนี้ใครชอบหนึ่งกดไลค์กด subscribe เพิ่มเป็นอะไรให้ผมพี่บอยนะผมช่องผมตะเกียบชั่นหนึ่งเรื่องกดไลค์
ไอ้ผมกับพี่บอยเดี๋ยว
แล้วมันบดมือด้วยวะ โอเคครับวันนี้คลิปนี้ก็จบไปเพียงนี้ผมใครชอบหนึ่งกดไลค์กด subscribe ด้วยคลิปผมช่องผมจะได้คลิปชั่นเหมือนเดิมบ๊ายบายอย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย